ระวังแขนซ้ายนะ สวัสดีครับผมมาเนทครับวันนี้เรามาที่ The Park 99 ตรงประเวศหรือง่ายสุดย่างเนยประเวศเพราะว่า ลูกหมี แฟนของผมภรรยาของผมสุดที่รักกำลังเปิดร้านเสริมสวยนะครับ
อันนี้
อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ชื่อว่า Beauty Zone นะครับ เดี๋ยววันนี้ตามชื่อคลิปนะครับคุณเห็นทั้งที่เรามาทำแว๊กซ์นะครับแว๊กซ์ขาแว๊กซ์แขนรอดูมันเป็นยังไงโอ้นี่แหละนะครับ Beauty Zone Nail Wax Lashes
ไม่ใช่เลเซอร์
ไม่ใช่ Lashes มันคือ Lashes ไอ้แม่ขาแม่ขา
ลาเช่ แม่ขา
โอ้
แม่ขาแม่ขา
ย นี่ดู
แกงไตปลา
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
โอ้โห
มีกับข้าวอะไรบ้างครับ
ไม่ใช่ผิดร้านค่ะ
เอาที่ร้าน
อ๋อ
ข้าวแกงเชิญด้านซ้ายเลยค่ะ
มาเข้าไปเข้าไปโอ้ยสวยโอ้ยร้านสวยมากเลยเธอ
มุมนี้มุมถ่ายภาพได้เลยเนี่ย
ใช่นี่ถ่ายรูป
บอยนั่งลงแชะแชะแชะ
นั่ง
มาถึงก็ถ่ายภาพแล้วก็ออก
พร้อมไหม
พร้อม
1 2 3 1 2 3
โอ้โห
เอ
แบบมันตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
อพอแล้ว
เหมือนเราไปบ่อยอ่ะไอ้ร้านอย่างเงี้ย
ก็คือเอาจริงๆตั้งแต่แรกใครอยากจะมาแว๊กซ์ให้แม่ค้ามาพูดดีกว่า
ก็ใครอยากจะมาแว๊กซ์นะคะทำเล็บต่อขนตาหรือสปาก็เรียนเชิญ
แม่ขาแม่ขา
Beauty Zone ค่ะ
เอ้ยหรือติดตามที่ IG นะครับเอ้ยอันนี้เห็นไหมมีทำสปาเท้านี่ก็ทำเล็บต่อเล็บอะไรเอ่ยได้หมดใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวแว๊กซ์ก็จะมีห้องด้านหลังเราจะมีม่านปิด
อ๋อ
ของพี่พอบอกว่าเมื่อวานบอกว่าเดี๋ยวจูนจะแว็กให้เอ็มบอกว่าอุ้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวแว็กขนตูดเลย
เอ็มอ่ะ
ใช่มันต้องเปิดมันต้องเปิด
มันต้องแหวก แหวกออก
โอ้ไปดีกว่าไปดีกว่าเรื่องอะไรกันเรา
ใครที่อยากจะมาทำสปาต่อเล็บต่อขนตาหรือแว็กซ์แขนขาหรือ มันเรียกอะไรบิกินี่มาได้หมดเลย
เนี้ยเราก็จะได้มาเรียนรู้ว่าเวลาที่พวกคุณชอบผู้หญิงผิวสวยเรียบเนียนเนี่ยความรู้สึกของเขาก่อนที่เขาจะสวยเรียบเนียนเป็นยังไง
วิธีที่เราจะเล่นง่ายสุดเราจะเล่นทั้งหมด6รอบโดยที่เรามีรูปของแต่ละคนแบบนี้และเราจะกดหยุดแล้วมันอยู่ที่ใครปึ้ง
เอ้ยไม่หยุด
อันนั้นโค้ชนาย ตัวอย่างอันนี้คือนายจะโดนแล้วจากนั้นเรามีสองที่มันจะโดนแขน
ใครเป็นคนกดใครเป็นคนกด
อ่ะถ้าก็ว่ามันโดนนายแล้วนายเป็นคนที่กดเองใช่มันมีแบบนี้มันมีแขนกับขา
ไอ้ครั้งแรกใครเป็นคนกด
ครั้งแรกนายจะกด
เฮ้ยให้คนอื่นกดดีกว่าไหม
ให้เจ้าของร้านกด
ได้
ให้เจ้าของร้านกด
แล้วมันแค่นั้น ถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate ใกล้จะถึง10 ล้าน subscribe นะครับไป let's go โอเค ทุกคนพร้อมไหม อันนี้ก็รอบแรกมีกดปล่อยให้มันประมาณ3วิแล้วค่อยๆกด โดนใครทุกคนดู
ผู้โชคดีค่ะ
เอ้ย
เลือกโซนเลือกโซนเลือกโซน
โอเค เดี๋ยวกอล์ฟมีสิทธิ์เลือกเองนะแข็งหรือ
อ๋อ อันนี้ก็หมุนอีกเหรอ
เอ้ยไว้ด้วย
มันมีแค่แขนกับขา
ไม่ผลบุญที่ทำมาขอให้เป็นแขน
กดเลย แล้วก็ต้องกดมุมข้างล่างนะ
เป็นขาทีวะขา แสดงว่ามันมีบุญเลย
โอเคกอล์ฟจัดไป
พี่ก๊อฟรู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นว่ะเฮ้ย เดี๋ยวมึงนอนเมื่อไหร่ถ้ามึงจำไว้มึงจำไว้มึงจำไว้ มึงจำไว้
โอ้โห ร้อนไหมกอล์ฟร้อนไหมกอล์ฟ
ไม่เลย
อุ่นๆนะคะ
ไม่หมายถึงมันไม่
ไม่
อย่าเพิ่งคุยกับผม จะไม่ต้องมาคุยกัน
ทีเดียวได้ไหม
แล้วติดแล้วเอ้ยเอ้ย
เอายัง
เฮ้ยแต่เอา
เอาแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันก่อน
1 2
โอ้ โอ้ โอ้
เดี๋ยว
ขนลุกเลยขนลุก
เป็นยังไงเป็นยังไงกอล์ฟ
ขนลุกเลย
ดู โอเคกอล์ฟ
ตัวเอง
เลือกรูปคนต่อไป
ตัวเองตัวเอง
โอ้ยถ้าโดนตัวเองตลอดอะไร
ตัวเองตัวเอง
1 2 เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคือ
อยากลองดู
อะไรก็บ่อยนะ
ต่อไปเลือก
ขา
ข้างเลย โอ้ยยาว มันยาวจังอ่ะ
อะไรยาวครับ
โอ้โห
จุดรอบนี้ไม่ต้องนับนะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
สั่งได้ดังใจ
ไม่ต้องนับ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
โอเครอบนี้ก๊อฟกดใหม่
นั่งอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องลุก
รอบที่สามใช่ไหมเนี่ย
พร้อม เอาอะไรก๊อฟ นอนเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ไม่มีเลยแขนพี่บอยเนียนนะไม่มีขน
ข้างหน้า
ติดแล้ว
มาแล้วมันมาแล้ว
สองสาม
ไม่มีขนพี่บอยไม่มีขน
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ปล่อยไว้สักพัก
หนึ่งสอง
ไม่ขึ้นไปจะถามเผื่อไว้
โอ้ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อม
พร้อมไหมนาย
พร้อมมากเลย
เจ็บไหม โอ้ยเยอะขนาดนั้น
ในบึ้งรู้เหรอ
โอ้ย
เอาขึ้นขึ้น
ระวังแขนตายนะ โอ้
เดี๋ยวเตียงหักมึง
โหโชว์คนเยอะไหม
เนียนเลยอ่ะโอ้เนียนเลยเอ็มเฮ้ยดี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 เลยอ่ะ
เจ็บไหมโอ้ อุ่นคนมันเยอะคุณเนท
แอบไปเที่ยวไหนมา
ไม่รู้
ไปเที่ยวที่ไหน
ไม่ได้ไปเที่ยว
ไปกับใคร
อ้าว
ไป
อ้าว
เลย
เดี๋ยวเจ็บนะเอาจริงๆนะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อุ้ยมันเจ็บนะมีดึงเร็วกว่านั้นหน่อย
เฮ้ยชอบเร็ว
โอ้ โอ้ยเจ็บ โอ้ยจริงนะมันเจ็บ
ดูเสียงเอ้ยทำไมเสียงกระเสาจังวะ
โอ้มันแสบ
แสบสิไม่ได้ตัดขน
เอาจริงๆอ้าวโอเคพอโอ้โอ้โอ้ พอ
เอาเลยโอ้ย
โอ้
สองขั้นตอนสองพระรามสามกันนายอะไรเงี้ย
ดูโอ้มันยาว โอ้แขนจะบุคคาเยอะเท่าคนอื่นเลย
โอ้มันดึงอ่ะ
ดึงอะไร
ดึงนิดนึง
เดี๋ยวเจ็บอ่ะสิ
โอ้ โอ้
ฉันจะพาเธอลอย
เป็นไงพี่เอ้า
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่
เจ็บไม่เจ็บเพียวเพียวไม่เจ็บเพียวไม่เจ็บ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สนุกดี
เจ็บไหม
ใช่
ไม่เจ็บไหม
ไม่นะ
มันแสบแสบเจ็บเจ็บ
ไม่มันจะเจ็บแป๊บเดียว
จากความรู้สึกของผมนะ ผมตอนแรกผมคิดว่าอุ้ยเจ็บมากแน่เลยเต็ม10ผมตอนเนี้ยพอทำแบบ3
ใช่ มันจะเจ็บแค่ตอนที่เราดึงแว็กออก แล้วมันก็จะหายเจ็บ
แต่จะถามว่าเจ็บไหมมันไม่เจ็บหรอกมันเสียว
มันคิดไปเอง
ใช่มากกว่า
ใช่ก็ลอง
แล้วบางคนอาจจะถามว่าเอ้าไหนอยู่ไหนไหนหายไปไหนไหนอยู่ข้างหลัง
ในห้องจ้า
เขาทำต่อ
เขาทำทั้งสองขาไปเลย
ตอนนี้นายลงเอาช่างคู่เลย
ไม่นายปกติชอบสองอยู่แล้ว
เฮ้ย โอเค
ไข่มุกนายไข่มุก
ถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และที่สำคัญที่สุด
ฝากร้าน Beauty Zone ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ
อยู่ที่พาร์ค 99 ตรงประเวศนะครับ หรือง่ายสุดหาง่ายสุดคือย่างเนยประเวศนะครับ
ใช่ค่ะ จริงๆ search Google Map เจอนะ Beauty Zone
แล้วก็มันมีทางทำเล็บต่อเล็บต่อขนตาทำสปามือเท้า แว็กซ์อะไรอีกครบ
ไปหมดแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราเจอกัน สวัสดีครับ เป็นยังไง
มันถือว่าเจ็บไหมก็พอทนได้ไม่ถือว่าเจ็บมาก
ใช่
ใช่ครับก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามันเจ็บไม่เจ็บก็ลองมาแว็กดู
มันแสบๆแต่ไม่เจ็บโอ้นี่เอ้ย
นายสบาย
มันจริงๆแต่ถ้าดึงขนเจ้าของเองเจ็บกว่า